สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาเปิดกล่อง เครื่องดูดฝุ่นขนาดมือจับ พระเอกซื้อมา Wie viel kostet das?
Keine Ahnung. Nicht viel.
Ach so, แอนแอนแอนอันนี้ซื้ออยู่ซุปเปอร์มาร์ทที่ว่าเขาขายที่มีของกินขายด้วยเขาขายทุกอย่างค่ะละซุปเปอร์เนี่ยพามาแกะกล่อง
Zum Auto, dass man im Auto verwenden kann.
อืมอันนี้ใช้ในรถก็ได้ เครื่องชาร์จที่ชาร์จ เครื่องดูดฝุ่นขนาดย่อม ใช้ได้ทุกที่พกไปได้ทุกที่ <laughs> Gut gut oder nicht gut?
Ja, weiß ich, müssen wir zuerst ausprobieren.
เครื่องดูดฝุ่นชอบไหมอือฮึขนาดกระทัดรัดน่ารักดีค่ะ ก็โอเคเนาะราคาก็ไม่แพงหรอกค่ะ แต่พระเอกจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ พากันรีบซื้อหลาย รีบซื้อรีบจ่ายตังค์รีบกลับบ้าน Kannst du mir zeigen irgendwo? Hier, hier, hier. นี่ Nicht weg. นี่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 อย่าอย่าก็โอเคได้ล่ะทุกคน <laughs> Gut gemacht. Dann haben wir unsere Staubsauger. Staubsauger. ภาษาเยอรมัน เรียกว่าเครื่องดูดฝุ่น โอ้อันนี้มันเป็นแบบ ภาษาของเขาก็ฮาน Staubsauger สาวโคราชก็เรียก พูดภาษาไม่ค่อยจะถูกอักขระเท่าไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็มีแบบ
Ja.
หัว หัวดูดแยกเนาะ
Fürs Auto, für die Sitze, zum Dazwischen.
อ่าฮะสำหรับรถที่นั่ง เนี่ยมันจะมีหัวแยก เขาจะมีมาให้
So, so geht das.
อือฮึอืมเข้าไปในซอกในซอย พามาดู เขาท่าเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะมีหัวแยกมาให้ มีที่ชาร์จ อันนี้ที่ชาร์จแบบนี้ก็มีที่ชาร์จในรถที่ชาร์จอยู่กับบ้าน เขาท่า เนี่ยค่ะ ดูดตามซอกตามซอยเล็กๆ เขาท่าดีเนาะ เนี่ยใต้เนี่ย ฝุ่นจับ
Ja, ich habe ja gestern schon alles sauber gemacht hier.
ข้างหลัง ข้างหลังซอกแบบเนี้ยค่ะ ที่ว่า มือเราจะเข้าไปยาก จะเข้าไปไม่ถึง ก็ใช้อันนี้เอา เข้าท่าดี ล้างซ้ำปิเตยาตามซอกอืมพระเอกชอบทำความสะอาด ทำไป นี่ตามซอกโซฟา เนาะ นอกไม้ปิเตเฮียใส่ดี ดีดีเข้าท่าเข้าท่า ซุปเปอร์ พระเอกทำให้หมด